Holy moly, moly, moly.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจ เอ็มมิก้าเรซซิ่ง นะคะ วันนี้นะคะเอ็มมิก้ายืนอยู่ที่มิตซูรีพับบิกเช่นเคย และก็นี่เลย วันนี้ขอพูดในแบบธรรมชาติธรรมชาตินิดนึงเนาะแบบบางทีก็ใช้เสียงแบบว่าดูเวอร์วังอลังการ <laughs> โอเค เดี๋ยวพามาดูรถดีกว่าวันนี้เจ้าตัว Mitsubishi Xpander รุ่นนี้เป็นรุ่น GT นะ GT เนี่ยเขาจะขายหรือว่าราคา 895,000 บาทนะ GT สีนี้ 895,000 บาท แต่ถ้าเป็นสีขาวก็เพิ่มอีก10,000นะคะอ่ะวันนี้นะโปรโมชั่นนะมีอะไรบ้างมีชุดแต่ง นะคะ ชุดแต่งนี้ก็คือแถมจัดให้เต็มเต็มคัน สเกิร์ตหน้า สเกิร์ตด้านข้าง จัดให้นี่ เป็นชุดแต่งชุดแถม ชุดแถม มันเป็นของแถมของแต่งอะเนาะก็แถมไป อันนี้คือแถมให้ลูกค้านะ มีด้านหน้ามีด้านข้าง จริงๆมันมีหลายหลายทรงให้เลือก แต่วันนี้ลูกค้าเลือกทรงนี้เราก็ติดให้ทรงนี้ เดี๋ยวตัวชุดแต่งเนี่ยถึงเวลาที่เราจะต้องแต่งรถในอเมริกาก็จะต้องบอกลูกค้าอยู่แล้วว่ามันมีแบบไหนอะไรยังไงแล้วให้ลูกค้าเนี่ยไปเลือกเอาเลือกรับเอาอ่ะด้านท้ายเขาก็จะมีตัวนี้เลย เห็นไหมท่อที่เป็นท่อเหลี่ยมท่อหลอก อันนี้เป็นท่อหลอกเฉยๆติดตั้งเพื่อความสวยงามนะคะ Xpander เนี่ยเขาเป็นรถ7ที่นั่ง ดังนั้นเนี่ย เขาเป็นรถครอบครัวขนาดย่อมย่อมย่อม รถครอบครัวที่คุ้มอ่ะ จอก็ดูหนังฟังเพลงเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto อะไรพวกนี้ได้หมด แล้วจอคมมากเลยนะ ชัดมากเลยเห็นปะ มันลิงก์เลยนะทั้งหน้าทั้งข้างหน้าข้างหลังเนี่ย แล้วก็คือเวลาที่ไปกับครอบครัวเนาะสมมติมีหลานเนี่ยหลานนั่งตรงนี้โหดีมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ย ตัวเครื่องยนต์เนี่ยของเขาก็ให้มาอยู่ที่เครื่องยนต์ 1,500 ซีซีนะซึ่งเป็นรถที่ให้กำลังแรงม้า 105 แรงม้า ภายในก็ตกแต่งดีไซน์อย่างที่เห็นเลยสวยงามมาก เกียร์ก็จะเป็นในส่วนของตัวเกียร์ CVT มีเบรกมือไฟฟ้า ถามว่าคุ้มไหมคุ้มนะ ถ้าให้แนะนำเอมิก้าก็จะแนะนำรุ่นนี้แนะนำก็ได้ โดยที่ไม่ต้องใช้เงินออกรถ แต่ว่า 0% เนี่ยสำหรับคันนี้มันก็จะผ่อนอยู่ ผ่อนค่อนข้างที่จะหนักแหละ ประมาณ 14,000 ประมาณนี้นะคะสำหรับค่างวดที่ลูกค้าจัดแคมเปญที่เป็นแบบว่าไม่ใช้เงินนะดาวน์0%อ่ะมันจะผ่อนประมาณ 14,000นะคะแต่ถ้าลูกค้ามีเงินดาวน์นิดนึงขยับขึ้นมาหลักหมื่น 20,000 30,000ค่างวดก็จะ drop ลงไปนะคะเดี๋ยวเอมิก้าคำนวณให้นะคะถ้าลูกค้าอยากทราบข้อมูลเนี่ยก็ติดต่อเอมิก้าเข้ามาที่ 094-888-6856 นะคะหรือว่า add ไลน์หรือทักเข้ามาในเพจก็ได้เนาะเดี๋ยว แจ้งเข้าไปนะคะเกี่ยวกับในส่วนของตัวแคมเปญต่างๆว่ามีอะไรให้บ้างมีดอกเบี้ยมีส่วนลดมีชุดแต่งแล้วแต่เราจะเลือกนะคะแล้วก็ลูกค้าเนี่ยสามารถปรึกษาได้ว่ามีเงินเท่านี้ออกรถได้ไหมอยากได้รุ่นนี้ได้ไหมหรือปรึกษาเกี่ยวกับ ไฟแนนซ์อะจัดยากไหมจัดผ่านง่ายไหมเงี้ยคือโทรเข้ามาสอบถามได้เลยอ่ะคลิปนี้